ไก่ spicy อร่อยมาก Karlovy Vary นะคะ ซึ่งเมืองนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองทางศิลปะ รสชาติเหมือนได้รับธาตุเหล็กอย่างเต็มที่นะ ก็เดินอยู่ในเมืองเก่าคนเยอะมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถนะคะ เตรียมตัวไปออสเตรีย เย่ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิกันแล้วนะคะ นี่นะคะ สนามบินสุวรรณภูมิวันนี้เราก็นัดคณะกันประมาณ 6 โมงเย็น แต่ว่าตอนนี้ 5 โมง 10มาเร็วไปหน่อย ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็กระเป๋า 3 คน 3 ใบใช่ไหมแม่ คนละ25เขาให้ 25 เราก็ 25 เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปหาจุดเช็คอินกันก่อน นะคะเราก็ทำการเช็คอินแล้วก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินดูอยู่ว่าจะช้อปปิ้งไหมหรืออย่างไรนะคะ ซึ่งวันนี้เราไปออสเตรียเนาะเราต้องมีการต่อเครื่องกันนะคะ ในครั้งนี้ก็จะไป drop กันก่อน boarding ตอน สองทุ่มห้านาทีตอนนี้เป็นเวลาจะทุ่มแล้วนะคะ รอบนี้มีปัญหาก็คือน้ำหนักกระเป๋าเกิน เยอะซะด้วย
It's the way it goes.
ก็ระหว่างทางนะคะเราอยู่เกต S112 นะคะ เราจะต้องต่อรถไฟไปขึ้นเครื่องบินอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเราช้อปปิ้ง King Power ไว้ ซึ่งไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเราต้องไปเอาของก่อน <laughs> เพราะว่าเราช็อปไว้เยอะเลยนะคะคุณแม่
ใช่ค่ะ ไปได้ก็หลายหมื่นค่ะ
ถูกต้องค่ะ นี่ก็หนักแล้วนะเนี่ย ยังไม่ทันไปไหนเลย ยังไม่ทันไปไหน
360 degrees.
อีกครึ่งชั่วโมง ตอนนี้รอเข้าเกตนะคะ เบอร์เกอร์คิงค่ะ มีความสงสัยใครรู้ว่าเบอร์เกอร์คิงที่สนามบินนะมันใหญ่มากนะ นี่แค่1 ใน 4นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินถึง gate แล้วนะคะ หลังจากกินเบอร์เกอร์คิงเสร็จเดี๋ยวจะรอขึ้นเครื่องตอน สองทุ่มห้า นาที นี่นะคะ ตอนแรกเราจะมาหาซื้อยาทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้เอาน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์มากะจะล้างหน้าบนเครื่องนะคะ แล้วก็แต่งใหม่ เพราะว่าต้องต่อเครื่องที่ดูไบ โดฮา ไม่ใช่ดูไบ โดฮา นะคะ จบละ แว่นค่ะ ทริปนี้แว่นก่อนนะคะ วันแรกแว่น ตอนนี้นะคะเราขึ้นเครื่องแล้วนะคะ นี่นะคะสมาชิกของเราในแถวหน้านะคะ ไม่มีใครสนใจเราเลย
ค่ะ
<laughs>
ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ
นี่นะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะออกกันตอนประมาณ สามทุ่มห้า นาทีนะคะ
ไม่รอค่ะ
พร้อมออกเดินทางได้ พร้อมออกเดินทางได้ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โดฮาแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเครื่องนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปที่เกตจาก C ไป D ใหญ่เวอร์ ที่นี่จะใช้รถนะคะ ตอนมาเมื่อกี้เปลี่ยนเครื่อง รอรถนาน รถติดในสนามบินงงไปหมด เหนื่อยมากเลยจ้ะ ยังไม่ทันได้เริ่มทริปก็เดินไม่หยุดแล้วจ้ะ นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งของที่นี่นะคะ ไปกันต่อ ตอนนี้นะคะเราถึงสนามบินแล้วนะคะ ที่ออสเตรียที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ กรุงปรากนะคะ หมดแล้วหนู <laughs> ไปกินไก่กันเถอะ แล้วเราก็ลืมใส่เสื้อหนาวลงมา
เออ
นี่คือทีมหนาวอยู่นะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารู้จักกับ KFC เอา5หรือ7
อืม ใช่
เจมันมี
มันมี create your own bucket ด้วย
อ่ะปิด
ถ้าเซ็ตน่าจะเป็นพวก
ปิด
If I want this, what order can I send it? If I want to buy, yeah.
เฮ้
นี่ พี่เขาใจดีมาก เขามีของเล่นเหมือน Happy Meal ทุกคน ได้มาอันนี้ นี่นะคะ บอกเลยว่ามันมีเมนูหนึ่งที่เคยเข้าไทยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เข้าแล้วก็คือ Twister นั่นเองเดี๋ยวมากิน Twister กัน ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวหนูเดินไปกินตรงนั้นฮะ มาชิม Twister กันเถอะ มีตอนเด็กๆมันเข้าไทยอยู่นะทุกคน แล้วก็ไม่เข้าแล้ว
เงินฟอรินต์อยู่ ครับคือเขาก็สามารถเลือกได้เขาติด EU European Union แต่ว่าเขาก็สามารถที่จะเลือกใช้เงินตราของเขาเองก็ได้
ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายนะคะสำหรับ ไก่ spicy อร่อยมากโอ้ my god
หรือในสวิสนะครับในสวิสนี่เขาเป็น non EU นะเพราะว่าประเทศสวิสดำรงความเป็นกลางก็ใช้เงินสวิสฟรัง
มันเป็นรสชาติที่ไม่เหมือนที่ไทยอ่ะ
แต่ก็ยังรับยูโร ยังรับยูโร เช่นเดียวกันกับเช็กเช็กนี่ก็เข้า EU มานานแล้วแต่
ไม้ แม่ช่วยถ่ายได้
นี่นะคะเราอยู่กันที่
เราอยู่กันที่
เมืองคาวารี
พูดเลยค่ะอยู่ที่ไหนคะ
ที่ไหนคะอะไรนะคะ
คาโลวีวารีค่ะ
พูดเลยค่ะ
ชื่ออะไรจำไม่ได้ค่ะ อะไรน้ำสปานะคะ
ใช่ค่ะเป็นเมืองสปานะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองสุขภาพนะคะ
เราจะมาแช่น้ำสปากันใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วคนที่ควรแช่คือแม่นะคะตามตำนานแล้วเจ้าชาญท่านแช่น้ำแล้วก็หายปวดนะคะก็เลยว่าควรเอาแม่ไปแช่ตอนนี้
คุณแม่ไป
<laughs> เพราะแม่ปวดเข่า นี่นะคะเราต้องขึ้น shuttle bus ไปนะคะเพราะว่าเป็นเมืองเก่าเขาบอกว่าจะมีจุดที่จอดรถบัสนะคะสำหรับ Karlovy Vary ในวันนี้นะคะ นี่ว้าว คาโลวีวารีกันแล้วนะคะ เราก็อยู่ในเมืองคาโลวีวารีนะคะซึ่งเมืองนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองทางศิลปะมีสถาปัตยกรรมที่หลากหลายนะคะ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากไม่ว่าจะตั้งแต่ยุคนีโอเรเนซองส์นะคะบาร็อกหรือว่าในส่วนของอาร์ตนูโวนะคะซึ่งก็เห็นเลยว่ามันสามารถเรียงตึกใน3งานศิลปะนี้เรียงกันได้โดยที่ลงตัวมากจริงๆทุกคนสุดยอดมากค่ะ อันนี้นะคะเป็นแก้วนะคะที่เราจะนำมาดื่มน้ำนะคะน้ำแร่จากตรงบ่อตรงนี้เดี๋ยวไปดื่มกัน มาใกล้ๆ อ๋อ รสชาติเหมือนได้รับธาตุเหล็กอย่างเต็มที่นะคะ <laughs> คือรสชาติของน้ำแร่ <laughs> สำหรับเมืองนี้ประวัติจุดเริ่มต้นเลยก็คือค้นพบโดยกษัตริย์ชาร์ลที่4นะคะวันนั้นพระองค์ท่านก็คือไปล่าสัตว์เนาะแล้วก็สุนัขของท่านก็ตกในบ่อน้ำพุร้อนนะคะซึ่งเมื่อพระองค์ท่านได้ลองแช่น้ำบ่อน้ำพุร้อนนั้นแล้วก็สามารถบำบัดโรคของท่านได้นะคะไม่ว่าอาการปวดเมื่อยต่างๆก็หายซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นเมืองแห่งสปานะคะหรือว่าในส่วนของการบำบัดโรคต่างๆซึ่งเขาก็เชื่อกันว่าน้ำพุร้อนที่นี่นะคะถ้าแช่ก็จะสามารถช่วยในเรื่องของสุขภาพได้นะคะนอกจากนี้อย่างที่ได้บอกไปแล้วก็คือที่นี่จะมีความผสมผสานของศิลปวัฒนธรรมหลากหลายยุคสมัยเลยไม่ว่าจะเป็นนีโอเรเนซองส์นะคะหรือว่าเรเนซองส์ใหม่บาร็อกนะคะรวมถึงอาร์ตนูโวนะคะซึ่งจะเป็นการผสมผสานที่สอดแทรกกันเป็นตึกสลับตึกเลยทุกคนนี่สวยมากเห็นไหม ขอบคุณมากครับ เราก็ต้องหยิบ
ครับ
ทำไมนะเลาะ
มีดไม่ต้องก็ได้มั้ง
นี่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในโรงแรมแล้วนะคะ ที่นี่ข้อจำกัดเลยก็คือแต่ละห้องเนาะไซส์ก็จะต่างกัน ตอนแรกเราจะนอนห้องกับ ใกล้ๆกับที่บ้านนะคะ แต่กลายเป็นว่า มันไม่มี ก็จะได้เป็นห้องที่ ถ้าห้องเดี่ยวที่นี่เขาก็จะเป็น feel เหมือนแบบว่า ได้อยู่นอนคนเดียวเนาะ ก็จะต่างออกไป นะจ๊ะ ซึ่งอีก5 นาทีเราจะต้องไปแล้วดังนั้น เปลี่ยนชุดจ้ะ เปลี่ยนรองเท้าจ้ะ เจอกันนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้ามาในส่วนของเมืองเก่านะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของนาฬิกาแสงอาทิตย์กัน เขาบอกว่าต้องไปดูก่อน6โมง ซึ่งตอนนี้ก็เดินอยู่ในเมืองเก่าคนเยอะมาก เมืองที่นี่สวยมากนะคะ มีการผสมผสานระหว่างเก่า ส่วนใหญ่จะเก่ามากกว่าใหม่ ถ้าดูแลรักษาดีแล้วก็สวยมากเลย แล้วก็ตลอดข้างทางมีร้านเครื่องแก้วเยอะมาก <coughs> แล้วตอนนี้อากาศก็เย็นมากหนาวลงเรื่อยๆนะคะ แล้วคนเยอะมากย้ำอีกรอบ เดี๋ยวไปดูกันว่านาฬิกาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นาฬิกาแสงอาทิตย์ถือว่าเป็นวิวัฒนาการและก็พัฒนาการของมนุษย์ในการดูเรื่องเวลาที่นี่มีความ special คือเขาบอกว่ามันดูในส่วนของเดือนได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันสำหรับ นาฬิกานะคะ อยู่เลยอ่ะ อ๋อ นั่นไง นี่นะคะ ข้าวเย็นเรากิน Hard Rock นะ Hard Rock แบบ ร็อกแบบวินเทจอะร็อกแบบวินเทจ
มีวัดหลายที่
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะหมดวันกับแสงพระอาทิตย์สุดท้ายของวันนี้นะคะ
แล้วนะคะ
2 ทุ่มได้ไหมคะ อุ้ยก้อนเมฆสวยมาก ตอนนี้ก็คือถือว่าเป็นท้องฟ้าที่เรียกว่า Vanilla Sky นะ แดนสาธารณรัฐเช็กกรุงปรากนะคะ ซึ่งท้องฟ้าถือว่าเป็น Vanilla Sky ที่ถูกต้องหาได้ที่ไทย
ใช่
นะให้ <laughs> หาได้ที่ไทยได้ที่ณหาดดงตาลนะคะสถานี <laughs> นี่นะคะ สวยมากดูสิ
สวยมากชิลมาก
เย้ เป็นสถานที่ที่เป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะสุสานหลวงมาก แต่ว่าวันนี้เราจะต้องเช็คอินเข้าโรงแรมก่อนทำให้เรา มันมีความเชื่อว่าจะสามารถป้องกันภูตผีปีศาจได้เนาะในสมัยก่อนก็จะเป็นยุคภูตผีปีศาจแม่มด